เคยมีความรู้สึกแบบนี้กันไหมครับ เวลาที่เรามีบาดแผล หรือรู้สึกว่าตัวเองไม่สมบูรณ์แบบ แล้วมันกลายเป็นเรื่องที่น่าอาย วันนี้นะครับเราจะมาคุยกันถึงแนวคิดที่สวยงามมากๆ จากญี่ปุ่น ที่อาจจะเปลี่ยนมุมมองของเราไปเลย เป็นแนวคิดที่ว่าบาดแผลเนี่ยจริง ๆ แล้วมันทำให้เรามีคุณค่ามากกว่าเดิมได้ยังไง ลองนึกภาพตามกันดูเล่น ๆ นะครับ ว่าจะเป็นยังไง ถ้าความผิดพลาด ความล้มเหลว หรือความแตกสลาย มันไม่ใช่จุดจบที่เราต้องเอาไปซ่อนไว้ แต่กลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของความสวยงามรูปแบบใหม่ ที่เราอาจจะไม่เคยคาดคิดมาก่อนเลย คือทุกวันนี้เราอยู่ในโลกที่พอเปิดโซเชียลมีเดียขึ้นมาทีไรใช่ไหมครับ ก็จะเจอแต่ภาพที่มันดู perfect ไปหมดเลย แล้วมันก็เหมือนกับสังคมกำลังสอนเราไกลๆ ว่าต้องซ่อนความล้มเหลว ต้องอายเวลาทำอะไรพลาด แล้วก็ต้องเก็บซ่อนบาดแผลของเราไว้ อย่าให้ใครเห็น แต่ท่ามกลางกระแสที่ทุกคนต้องดูดี ต้องสมบูรณ์แบบเนี่ย มันมีศิลปะและปรัชญาโบราณของญี่ปุ่นแขนงหนึ่ง ที่ให้มุมมองที่แตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิงเลยครับ เป็นมุมมองที่จะเปลี่ยนความแตกสลายให้กลายเป็นความภาคภูมิใจ สิ่งนั้นก็คือคินซึงิครับ มันคือศิลปะในการซ่อมเครื่องปั้นดินเผาที่แตกไปแล้ว แต่แทนที่จะพยายามแปะกาวให้มันเนียนที่สุด หรือปกปิดรอยร้าว ไม่ใช่เลยครับ เขากลับเลือกที่จะประสานรอยแตกนั้นด้วยยางรัก แล้วโรยทับด้วยผงทองคำที่ส่องประกาย มันเลยไม่ใช่แค่การซ่อม แต่คือการประกาศให้เห็นอย่างงดงามเลยว่า ความแตกสลายเนี่ยมันมีอยู่จริง และมันก็สวยงามได้ กระบวนการของมันดูเหมือนจะเรียบง่ายนะครับ แต่แฝงไปด้วยความหมายที่ลึกซึ้งมากเลยอะเริ่มจากการยอมรับ ค่อยๆ รวบรวมทุกชิ้นส่วนที่แตกกระจาย จากนั้นก็ประสานรอยร้าวเหล่านั้นเข้าด้วยกันอย่างตั้งใจ และสุดท้ายคือการเชิดชูรอยแตกนั้นให้มันเด่นขึ้นมา ส่องประกายด้วยสีทอง และนี่แหละครับคือหัวใจของมันเลย ถ้าเป็นความคิดแบบทั่ว ๆ ไปของพังก็คือทิ้งไปใช่ไหมครับ หรือไม่ก็ต้องซ่อนความไม่สมบูรณ์แบบนั้นไว้ พยายามลบร่องรอยความเสียหายทิ้ง แต่ปรัชญาคินซึงิสอนให้เราทำตรงกันข้ามเลย คือจงใจให้รอยแตกนั้นโดดเด่นขึ้นมา เพื่อเฉลิมฉลองเรื่องราวที่ผ่านมาของมัน แล้วเปลี่ยนความเสียหายให้กลายเป็นความงามที่มีเพียงชิ้นเดียวในโลก น่าทึ่งมากนะครับที่ผลลัพธ์ที่ได้คือถ้วยที่ผ่านการซ่อมด้วยวิธีคินซึงิเนี่ยว่ากันว่ากลับมีคุณค่าสูงกว่าใบเดิมที่ยังไม่แตกเสียอีกทำไมล่ะ ก็เพราะว่าตอนนี้มันไม่ใช่แค่ถ้วยธรรมดาธรรมดาอีกต่อไปแล้ว แต่มันคือถ้วยที่มีเรื่องราวเป็นของตัวเอง รอยทางสีทองพวกนั้น มันคือแผนที่การเดินทางที่ไม่มีใครเหมือน แล้วเรื่องนี้มันเกี่ยวกับชีวิตของเรายังไง จะว่าไปแล้วมันคือภาพสะท้อนที่ตรงมากๆเลยครับ ชีวิตของเราก็ไม่ต่างอะไรกับถ้วยเซรามิกใบนั้นเลย เราทุกคนต่างเคยผ่านประสบการณ์ที่ทำให้ใจแตกสลาย เคยผิดหวัง เคยล้มเหลวมาแล้วทั้งนั้นแหละครับ เอาละครับ บทเรียนข้อแรกเลยที่คินสึงิสอนเราก็คือ อย่าซ่อนบาดแผลของตัวเองเอาไว้ บาดแผลพวกนั้นน่ะไม่ใช่เรื่องน่าอายเลย แต่มันคือหลักฐานของความกล้าหาญ คือเครื่องยืนยันว่าเราเคยผ่านการต่อสู้มา และยังคงยืนหยัดอยู่ได้จนถึงทุกวันนี้ บทเรียนที่ สอง ครับ ความเปราะบางเนี่ยมันคือธรรมชาติของมนุษย์เรา เหมือนกับถ้วยเซรามิกที่มันก็ต้องมีวันแตกได้ การที่เรากล้ายอมรับความผิดพลาดและความอ่อนแอของตัวเองนี่แหละครับ คือความเข้มแข็งที่แท้จริง ไม่ใช่การพยายามสร้างเกราะกำบังที่ดูสมบูรณ์แบบขึ้นมา และบทเรียนสุดท้ายที่สำคัญมาก ก็คือการเยียวยาด้วยปัญญาครับ ทองคำที่ใช้เชื่อมรอยร้าวเนี่ยมันเปรียบเหมือนกับปัญญา หรือบทเรียนที่ล้ำค่า ที่เราได้เรียนรู้มาจากความเจ็บปวด มันคือแสงสว่างที่เราค้นพบ ในตอนที่ชีวิตมืดมิดที่สุดนั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้วเมื่อเราผ่านการเยียวยาตัวเอง เราไม่ได้แค่กลับไปเป็นคนเดิมเหมือนตอนก่อนที่จะแตกสลายนะครับ แต่เราได้เติบโต ได้กลายเป็นคนใหม่ที่งดงามกว่าเดิม เข้าใจโลกมากขึ้น เห็นใจคนอื่นได้ลึกซึ้งกว่าเดิม เรากลายเป็นคนที่มีมิติ มีเรื่องราวเป็นของตัวเองอย่างแท้จริง และนี่คือข้อความที่สำคัญที่สุดที่อยากให้เราทุกคนจำไว้เลยนะครับ เราไม่ใช่ของที่มีตำหนิหรือของที่เสียหาย แต่เราทุกคนคืองานศิลปะชิ้นเอก ที่ความสวยงามนั้นถูกสร้างขึ้นมาจากรอยร้าวและเรื่องราวการเดินทางที่ผ่านมาของเราเอง สุดท้ายนี้ผมขอฝากข้อความที่ทรงพลังนี้ไว้นะครับ จงภูมิใจในรอยแผลเป็น เพราะมันคือลายแทงชีวิตที่บอกว่า คุณคือผู้รอดชีวิตที่แข็งแกร่ง และนั่นแหละครับ คือสิ่งที่ทำให้เราแต่ละคนมีเอกลักษณ์และสวยงามในแบบของตัวเองอย่างแท้จริง